ไก่งวงสองตัวที่ได้รับการไถ่ชีวิตให้รอดพ้นจากการเป็นอาหารในเทศกาลขอบคุณพระเจ้าในปีนี้ก็คือพีชและบลอสซัมค่ะ ทั้งสองตัวนี้ถือเป็นไก่งวงคู่สุดท้ายที่ไบเดนจะได้ไถ่ชีวิตนะคะ ก่อนที่เขาจะอำลาตำแหน่งผู้นำสหรัฐในช่วงต้นปีหน้าค่ะ ทั้งพีชแล้วก็บลอสซัมได้รับการคัดสรรจากสมาคมไก่งวงแห่งชาติสหรัฐ พีชเนี่ยเขามีน้ำหนักประมาณ สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ ส่วนบลอสซัมมีน้ำหนักราวๆ สิบแปด กิโลกรัม สองตัวนี้มาจากฟาร์มในรัฐมินนิโซตาค่ะ เดินทางมาถึงกรุงวอชิงตันดีซีตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ แล้วก็ได้รับการต้อนรับ ได้รับการดูแลปรนนิบัติเป็นอย่างดี แล้วก็เข้าพักในโรงแรม ห้า ดาวด้วยนะคะ ที่วิลลาร์ดอินเตอร์คอนติเนนตัลค่ะ ก่อนจะมาปรากฏตัวที่ทำเนียบขาว พิธีนี้เป็นธรรมเนียมปฏิบัติของประธานาธิบดีสหรัฐมาอย่างยาวนานนะคะ เริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตอนนั้นสมาพันธ์ไก่งวงแห่งชาติค่ะ เป็นตัวแทนเกษตรกร ผู้เลี้ยงไก่งวง นำเอาไก่งวงมามอบให้กับประธานาธิบดีและครอบครัว ใช้ปรุงอาหารรับประทานสำหรับพิธีขอบคุณพระเจ้า แต่หลายปีต่อมามีการปรับเปลี่ยนให้เป็นกิจกรรมการไถ่ชีวิตแทน หลังจากได้รับการไถ่ชีวิตนะคะสำหรับปีนี้พีชแล้วก็บลอสซัมจะเกษียณอายุ แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในฟาร์มค่ะ ทางฝั่งของจิลไบเดน สตรีหมายเลขหนึ่งสหรัฐ ก็ทำพิธีมอบต้นสนคริสต์มาสที่จะใช้ประดับตกแต่งทำเนียบขาว เนื่องในเทศกาลคริสต์มาสปีนี้ด้วยนะคะ ต้นสนนี้ได้ชื่อว่า Tremendous ค่ะ จากความแข็งแกร่ง เนื่องจากเป็นต้นสนเพียงแค่ไม่กี่ต้น จากทั้งหมดหลายพันต้นนะคะ ที่รอดพ้นจากอิทธิพลของเฮอริเคนเฮลีน ที่พัดถล่มฟาร์มต้นคริสต์มาสที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา สุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งบอกว่า Tremendous จะเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความเพียรพยายาม จากนี้ค่ะทีมอาสาสมัครจะเริ่มเข้ามาตกแต่งต้นสนนี้ รวมไปถึงตกแต่งทำเนียบขาวด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับเทศกาลคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง ทำเนียบเรื่องของธรรมเนียมการรับมอบต้นคริสต์มาสประจำทำเนียบขาวก็มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า แล้วก็ปฏิบัติต่อเนื่องกันมาถึงแม้ว่าปีนี้ก็ต้องยอมรับว่ามีภัยธรรมชาติรุนแรงหลายต่อหลายครั้งที่เกิดขึ้นนะคะ
All over the country will pour in to transform.